เฮ้ย มองหน้าไหมล่ะ ยัง นั่น นักเลงอีกมาบ้านเขา นั่น หมู่กันได้ยังไง <laughs> นี่ครับพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้ เมื่อกี้เจอนักเลงเมื่อกี้ มาบ้านเขายังมาเก่งอีก <laughs> นี่ครับพ่อพี่น้อง ตาล เก็บเอาขึ้นไปทำงาน ในเมืองหากินยาก ลอนตาล ถ้าบ้านนอก บ้านเมีย อ้าว นั่น เมื่อกี้เห่าเองแป๊บๆ มากินข้าวบ้านเขาอีกอะ มากินเถอะ กินเถอะ ไม่ว่าดอก เอา ไม่ต้องอาย อย่าอายว่าเหอะ นู่นอายอีกเลย มากินทั่ว อายนี่ง่าย นอน นี่ก็เมื่อวานนี่ ผลงานเมื่อวานนี่ ตาล กล้าเลย หัวบัวนี่ ใช่ไหมเธอ หัวบัว ไปหามาบ้านเมียไปหาขุดมา น้องเชฟทำอะไร
แกะหอยครับ
แกะหอย แกะแล้วก็กินพร้อม เขาเรียกหอยอะไรนาย
หอยกาบ
หอยกาบ หอยกาบแม่น้ำมูลนี่
ใช่ครับ มันเดินพี่เข้าไปหา
นี่ ไปหาอยู่ไหน
อยู่ขมูล อยู่ขมูลครับ
บ่
แกะไว้ผัดกะเพรา แกะไปผัดกะเพราครับ
บ่ แน่นอนเนี่ยลูกชาย ต้องฝึก ต้องฝึกไว้ ใหญ่ขึ้นต้องขยันนะนายเนาะ ขยันบ่
ขยันครับ
นี่ถ้าอยากได้หลายๆ ก็ไม่ต้องแกะใช่ไหมนาย ผัดคาเปลือกเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆ
ใช่
ใส่เครื่องเทศหลายๆ ถ้าอยากได้หลายใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
ถ้าอยากได้น้อยๆ ก็แกะอย่างเชฟนี่ครับ หอยนกเขาด้วยครับ ไม่งั้นก็หอยลาย <laughs> หอยลายน้ำจืด <laughs> ว่าเนี่ยพากันไปงมมา สวัสดีท่านผู้ชมยังครับเนี่ย
ครับ
เออ น้องเชฟทำอะไรนี่
แกะหอยครับ
แกะไว้พ่อนี่หรือไว้กินเอง
ไว้กินเอง
ลองกินดูนะ อร่อยไหม แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บหลายบ่
หลายครับ
โอ้ แกไปให้ลุงกับป้าได้ไหมล่ะ
ให้ครับ
นี่ นี่ครับชีวิตบ้านนอกเองกันนี่นะครับ ตาลมาว่านี่ก็ไปซื้อเขามา อันนี้หัวบัว บัวนี่นะ หากินยากวะ บัวเอาไปเชื่อมแช่อิ่มใส่กับน้ำปั่นชนิดเธอน้ำหวานเนาะ แม่นไหมวะ
ใส
เออน้ำแข็งใส ไม่เคยรู้เขาหรอก นี่โอ้อยู่บ้านเองก็พอดีกูได้กินเรื่อยๆพอพี่น้องเลย
แล้วลากย่างหอยเส้นแล้วก็ไปตกปลาครับ
เขาบอก น่าน้องเชียจะไปตกปลาอีกต่างหาก นี่ครับถ้าอยากได้หลายก็ใส่น้ำก็พัดคาตัวเลยครับเป็นต้องแกะ อันนี้มันเชิงได้หลายครับนี่ นี่เหลืออีกหม้อหนึ่งเนี่ย สองหม้อเบอร์เท่าไหร่วะหม้อเบอร์24นี่แหละครับพ่อพี่น้อง การหาอยู่กินบ้านน้องเอง สบายใจ นี่ครับเหลืออีกอย่างหนึ่งนี่ครับผมกำลังจะ ย่าง นี่ไหมครับนี่ไม่ใช่ของในป่าครับอันนี้ของซื้อเขาย่างหมูกิน อันนี้เป็นของตลาดครับไม่ใช่ของป่านะ จะย่างหมูกินนะ
มันลงน้ำไม่ย่าง
เขาฝานบางไหมเธอ
ฝานพอดีไม่หนาไม่บาง
ฝานพอดีไม่หนาไม่บาง แต่ผมกินไม่ค่อยเป็นเขาได้ของมัน คนกินเป็นก็อร่อยไปนั่นแหละ อ๋อลูกชายอย่างขยัน นี่ครับเองมีลูกมีหลานก็ฝึกไปพอพี่น้องไง จะได้ให้มันรู้รสชาติของการทำมาหากินไหม เดี๋ยวใหญ่ขึ้นเดี๋ยวจะขี่คานเนี่ยขี่คานไม่ใหญ่ขึ้นเนี่ย
ไม่
ขยันอย่างเดียว นี่ครับ ของมันบาทเองมีหอดหน่อไม้ไหมครับหน่อไม้ หน่อสามใหญ่ ต้มไว้ มันก็ได้โอ้ได้ทุนค่ากับเขาเลยครับเองเสียเวลาวันหนึ่งเองก็ได้ค่ากับเขามา อยู่ได้2-3 วันละวันเฉพาะหอย อันนั้นก็ทำเป็นของหวานแช่อิ่มก็ได้ครับ นั่นก็หน่อไม้ต้มไว้ เฮ้ยน้ำพริก กะปิเด้พอพี่น้องยังเข้ากันตาล ไว้แกงตาลแล้ววันนี้ แล้วเสร็จเลยลูกชายว่าจะอย่าไปตกปลาครับเดี๋ยวจะนำไปตกปลา โอเคพ่อพี่น้องนี่ครับ ผมก็จะย่างหมูกินเขาแล้วแน่นอนไหม ให้ลูกกับเมียทำเจ้าของมาย่างหมูกินเขา นี่ครับ กับภาพบรรยากาศบ้านๆ ฝนก็จะตก สุดท้ายนี่ก็เดินทาง ใครกำลังเดินทางไกลๆ เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ทางไปเลยครับ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาตัวเองเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้า จากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วคือเก่า ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็พูดเร็วคือเก่า สวัสดีครับ